อันนี้คือการสมมุตินะคะว่า วิธีการดื่มน้ำ
ที่ยังจำ
แล้วมึนเป็นยังไง นะคะ
จะร้องให้เธอ ฟัง แหวนวงนั้น ที่เธอใฝ่ฝัน ฉันจะหา เธอ
เฮ้ย
ไม่เคย จะทำอะไรแบบนี้มาก่อนเพราะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน
ปรบมือสิคะ ได้ฟังแล้วนะจ๊ะโอปาวี
เพราะ
เพลงพยายามจ้า
ฉันจึงยอม
พี่หยกรับอีเวนต์อยู่ไหมรับค่ะ
ยามอย่าพยาย
ลิ้นยังไม่พันกันนะคะยัง
ฉันโยน
วันเสาร์วันวาเลนไทน์ไม่ได้ไปไหนค่ะอยู่นี่
พอสักที
พี่มีคนให้กุหลาบไหมไม่มี
อย่าพยายามแม้ฉันจะพ่ยายามเท่าไร
Hi ฮันนี สวัสดีค่ะปูเป้จุ๊บจุ๊บ
อย่างนั้นคือความฝัน
พี่พีโนวา สวัสดีนะจ๊ะ
ท้ายเธอมองไม่เห็น
ผมนี้ลุกขึ้นไปนอนเลยครับ ผมนี้ลุกขึ้นไปนอนเลยครับลุกขึ้นแล้วไปนอนยังไงยังไงอยู่นะคะ